สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำขนมกล้วยกันค่ะ แต่สูตรนี้ไม่ต้องนวด ไม่ต้องพักแป้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนึ่งด้วย เราจะทำกันในกระทะนี่แหละค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมหลักๆแค่ สาม อย่างเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเนื้อขนมที่ได้ก็คือเหนียวนุ่ม แล้วก็หวานตัวกล้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลค่ะ แถมได้สุขภาพด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากกล้วยนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยค่อนข้างจะงอมแล้วก็สุกเลย เพราะว่าเราอยากได้ความหวานของตัวกล้วยนะคะ สำหรับใครที่มีกล้วยแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ลองมาทำเมนูนี้ดูนะ ปอกกล้วยนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะได้บดเขาง่ายขึ้นนะคะ จะบดด้วยวิธีไหนก็ได้ วันนี้เราจะใช้ส้อมบดแบบนี้นะคะ บดให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ พอเราบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ ใช้ส้อมเนี่ยนะคะ คนให้เข้ากัน ผสมส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสุขภาพด้วยการใส่งาดำลงไปนะคะ งาดำไม่ต้องคั่วก่อนนะ ถ้าใครไม่มีไม่จำเป็นต้องใส่ หรือใครจะใส่ตัวอัลมอนด์ลงไปก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ เอาที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้นะ จากนั้นก็นำไปลงกระทะได้เลยไฟนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการปิ้งในกระทะแบบนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปในกระทะได้เลยค่ะ เกลี่ยนะคะ ให้ทั่วกระทะเลย แบบนี้ค่ะ พอด้านล่างเขาเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็กลับด้านได้เลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ กลับไปกลับมาจนกล้วยของเราเนี่ยสุกดีนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆ แนะนำให้ค่อยๆเนี่ยค่ะ กลับไปกลับมาจนด้านขอบๆเขามีความเกรียมแบบนี้นะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอด้านล่างเขาเกรียมเล็กน้อยก็เอาออกจากความร้อนค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเกรียมแบบนี้ก็ไม่ต้องทำนานแบบเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเราชอบความเกรียมๆนะคะ ยิ่งทานตอนร้อนๆนะ มันจะมีความกรอบเกรียมแล้วก็มีความหวานอร่อยมากๆเลย นี่ดูเนื้อนะคะ เหนียวหนึบหนับ ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ แถมได้สุขภาพด้วยนะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะทุกคน สูตรนี้ confirm เลยว่าอร่อย อร่อยมากๆค่ะ ส่วนตัวติดใจมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายสุดๆไปเลย ไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้ทานแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะมีเมนูดีๆอะไรมาฝากกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ